สวัสดีครับพบกันวันนี้ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ 4 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ สำหรับวันนี้ผมมีประเด็นนะครับมีประเด็นเกี่ยวกับ เรื่อง อำนาจในการ ฟ้องคดีแพ่งและคดีอาญานะครับที่จะมา บอกเล่าสู่กันฟังนะครับซึ่ง หลายๆคนทราบแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัตินะครับว่า มีตัวเราเองเนี่ยมีอำนาจไหมต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งในลักษณะเกี่ยวกับประเด็นนี้ผมเคย นำมาบอกเล่า สู่กันฟังแล้วนะครับ แต่ว่า หลายคนอาจจะไม่สนใจหรือ ไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใน สังคมทุกวันนี้คนเรามักจะ ละเลยนะครับจะใช้คนอื่นนะครับ แต่ว่าเวลาตัวเองทำเนี่ยจะ มักจะตำหนิคนอื่นแต่ว่าในเรื่องของสิทธิ เสรีภาพที่หากเราจะทำเองเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้เรื่องไม่ค่อยได้ทำนะครับ หมายความว่าเรื่องอำนาจของผู้เสียหายนะครับ เราผู้เสียหายหมายความว่าตัวเราเองเนี่ย เรามีอำนาจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะมีอำนาจตามกฎหมายฉบับไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 นะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 เนี่ยได้ บัญญัติว่าบุคคลผู้มีอำนาจฟ้องในคดีอาญาต่อศาล ก็จะมีตามวงเล็บหนึ่งก็คือพนักงานอัยการนะครับ ซึ่งตามวงเล็บหนึ่งเนี่ยเป็นกรณีที่ ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับ เมื่อพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเสร็จสิ้นก็จะส่งสำนวนให้กับ พนักงานอัยการเพื่อจะฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลต่อไปนะครับ สำหรับในตามมาตรา 28 วงเล็บ 2 นี้เป็นกรณีที่ผู้เสียหาย คำว่าผู้เสียหายนี่ก็จะมี2ลักษณะนะครับคือ ผู้เสียหายโดยตรง แล้วก็ผู้จัดการแทนผู้เสียหายนะครับ ซึ่งมีอำนาจฟ้องเช่นกันแต่คือคำว่าฟ้องในที่หมายความว่าฟ้องเองโดยที่ ไม่ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับซึ่ง ใช้อำนาจตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 วงเล็บ 2 นี้ได้เลยนะครับ ในคดีเป็นคดีอาญานะครับคดีแพ่งก็เหมือนกันซึ่งคดีแพ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน นะครับ ซึ่งหากเป็นคดีที่ ผู้เสียหายนะครับหรือ ผู้จัดการแทนนั่นคือผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายเนี่ย ไปฟ้องร้องก็จะมีการ รวบรวมพยานเอกสารนะครับเขียนคำร้องคำฟ้อง ยื่นต่อศาลศาลก็จะทำการนัดไต่สวนนะครับนัดไต่สวนคำว่าไต่สวนในที่นี้ก็ลักษณะคล้ายๆ เหตุที่ศาลไต่สวนเพราะว่าเป็นกรณีที่ยังไม่ได้มีการสอบสวนนะครับ ศาลก็จะได้ทำการ ก็เรียกง่ายๆก็คือศาลสอบสวนนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ใช้คำที่มัน มีความแตกต่างกันออกไปนะครับใช้คำว่าไต่สวน ว่าจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องนะครับมีมูลความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่ง หากมีมูลศาลก็จะทำการประทับรับฟ้องนะครับหากไม่มีมูลศาลก็จะยกฟ้องนะครับแต่ว่าในเรื่องของการตามมาตรา 28 วงเล็บ 2 คือผู้เสียหายไปฟ้องร้องเองเนี่ย เป็นกรณีที่ คือ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยก็มักจะมีความเห็นแก่ตัวหรือเข้าข้างตัวเองเสมอนะครับ ก็ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งก็ไปเลยนะครับตัวเองเก่งก็สามารถเขียนคำร้องคำฟ้องเองเลยนะครับหรือถ้าเขียนไม่เป็นนะครับเขียนไม่เป็นหรือทำไม่เป็นก็ ต้องไปจ้างทนายความนะครับ ไปจ้างทนายความในการเขียนคำร้องคำฟ้องไปนะครับ ก็หากคนอื่นหากเราไปใช้ที่ ไปใช้คนอื่นเขาทำให้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเรานะครับเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรที่มันไม่ถูกใจเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อเสีย นะครับ ข้อเสียคือมันไม่เป็นไปได้ดังใจเราที่เราต้องการ ก็หากคิดว่าเราเก่งเราอะไรเราก็ทำไปฟ้องเนี่ยฟ้องร้องเองไปเลยนะครับ ก็เหมือนอย่างกฎหมายแพ่งก็เหมือนกันตามกฎหมายแพ่งเนี่ย ก็มีอำนาจในการ ผู้ได้รับความเสียหายหรือผู้ที่มีได้รับการโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยก็มีอำนาจในการ ฟ้องร้องได้เองเหมือนกันนะครับซึ่ง ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาตรา 55 นะครับบัญญัติว่าเมื่อมี ข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลนะครับ บุคคลผู้นั้นก็ จะมีสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิทางศาลนะครับ ที่จะเสนอคดีก็คือการฟ้องนี่แหละนะครับ ฟ้อง คำว่าโต้แย้งสิทธิ์ หรือหน้าที่เนี่ย คือกฎหมายมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นตัวแบ่งนะครับระหว่างสิทธิหรือหน้าที่มันเป็นตัวแบ่งตัวกั้นระหว่าง เรื่องทางแพ่งกับทางอาญาหมายความว่าเรื่องทางแพ่ง นี่ก็หมายความว่าเป็นเรื่องโต้แย้งสิทธิหรือหน้าที่นะครับ แล้วก็ชอบที่จะใช้อำนาจที่ เสนอนะครับเสนอคดีของตนต่อศาลแพ่ง ที่มีเขตอำนาจนะครับตามประมวล กฎหมายแพ่งนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ถึงบอกว่า การที่จะไป แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเนี่ยผมว่ามันโดยส่วนตัวเลยผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ หากถ้าเราทำเองทำเป็น นะครับทำเองทำเป็นหากเราทำเองไม่เป็นเราก็ต้องใช้เขาหรือว่าไปจ้างเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อย ถูกใจหรือว่าสมบูรณ์หรือว่า เป็นไปได้ดั่งใจนะครับเพราะว่าหากในเมื่อหากเป็นไม่ได้ดั่งใจมันก็ อาจจะกระทบต่อสิทธิ นะครับต่อสิทธิของเราที่เราก็อาจจะเสียสิทธิ์ นะครับเสียสิทธิ์ในการที่จะต้องใช้สิทธิตามกฎหมายไปนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง คือทางที่ดีเราก็ ทำเองเลยนะครับทำเองเลยใช้เองเลย เขียนคำร้องคำฟ้องเองเลยนะครับเพราะว่าหากคิดว่าเรา ถูกโต้แย้งสิทธิ หรือหน้าที่นะครับ หรือว่าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราคิดว่าเราได้รับความเสียหายในทางอาญานะครับเราก็ฟ้องเองเลยนะครับ ซึ่งการเขียนคำร้องคำฟ้องก็ไม่ยากนะครับ การเขียนคำร้องคำฟ้องคำแถลงก็ไม่ยากหากเราสนใจนะครับที่จะทำที่จะเขียนนะครับทุกอย่างนะครับเพื่อเสนอคดีต่อศาลเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้ผมก็เลยอยากนำเสนอเกี่ยวกับ ว่าเรา การที่เรา ให้เราทำเองนะครับให้เราทำเองโดยที่ว่าไม่ต้อง ไปจ้างทนายหรือว่าไม่ต้องไป ร้องทุกข์ ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนนะครับแล้วหากเขาทำไม่ดีเราไม่พอใจเนี่ยมันเรื่องที่ ถือว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ทุกอย่างนั่นแหละมันอะไรอะไรมันก็เป็นไม่ได้ดังใจนะครับทุกคนมีเหตุและมีผลนะครับเพราะว่าในเรื่องของทางกฎหมายเนี่ย หาก ความเห็นต่างในทางกฎหมายมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนักกฎหมายมัน ทุกคนก็ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเสมอนะครับ แต่ว่า ความคิดเห็นทางกฎหมายเนี่ยเขาก็จะ เอาเหตุและผลมาว่ากันนะครับ ถ้าใครเหตุผลดี ต่างคนหากต่างคนต่างเหตุผลดีก็จะใช้มีการใช้เสียงมติข้างมากก็ว่ากันไปยอมไปตามนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับตามมติเสียงมากไปก็ถือว่า เป็นข้อยุติ ในทางกฎหมายไปนะครับ ก็ สำหรับผมก็คงจะมีประเด็น มา บอก มาชี้แจงมาชี้แนะมาบอกเล่าเพียงแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับ ว่า ถ้าเราเก่งเราทำอะไรเราก็ทำไปนะครับถ้าคิดว่าตัวเราเองเก่ง ก็เขียนคำร้องคำฟ้องเองนะครับก็ไม่ต้องแจ้งไม่ต้องฟ้อง ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับเพราะว่า กฎหมายให้อำนาจเราอยู่แล้วนะครับ กฎหมายได้ให้เราอำนาจอยู่แล้วก็อย่าง เนี่ยถ้าตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทางแพ่งหรือทางอาญานะครับ ในเรื่องทางอาญาแล้วก็ทางผู้เสียหายก็มีอำนาจฟ้องอยู่แล้วนะครับ มีอำนาจฟ้องคดีอาญาอยู่แล้ว ตามมาตรา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความมาตราอาญามาตรา 28 นะครับ สำหรับ ใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็มีอำนาจอยู่แล้วนะครับ มี ตามมาตรา 55 นะครับ ฟ้องร้องเลยนะครับ ฟ้องเองเลยนะครับ ไม่ต้องแจ้ง ไม่ต้องไปจ้างทนายหรือว่าไม่ต้อง ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนนะครับ ก็โอเคก็ ประเด็นมีสั้นๆกระชับเพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ก็ด้วยความเคารพ บางท่านหรือท่านนั้นแต่ท่านอาจเห็นต่างนะครับ ก็ด้วยความยินดีรับฟังข้อเสนอแนะ อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องคงพอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ